สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเนื้อหาที่เราได้รับกันมานะคะ วันนี้เรามีข้อมูลเอ่อน่าสนใจมากค่ะ เป็นการถอดเสียงจากวิดีโอช่อง The Race บน YouTube ค่ะกำลังวิเคราะห์สถานการณ์ที่แบบว่าซับซ้อนเหมือนกันนะ ของทีม Red Bull Racing ใน F1 ตอนนี้เลยค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่เอ่อในวงการ F1 นี้กำลังพูดถึงกันเยอะทีเดียวครับ เรื่องกลยุทธ์การพัฒนาของ Red Bull เนี่ย
ใช่เลยค่ะ หัวใจหลักๆ เลยก็คือการที่ Red Bull ดูเหมือนจะทุ่มเทกับการพัฒนารถแข่งปี สองพันยี่สิบห้า มาก ๆ นะคะ ซึ่งมันก็ช่วยให้ฟอร์มของ Max Verstappen กลับมาน่ากลัวอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
แต่สิ่งที่แบบว่าน่าประหลาดใจนิด ๆ แล้วก็เป็นคำถามใหญ่เลยก็คือ การตัดสินใจแบบนี้เนี่ยดูเหมือนจะต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงนะคะ กับการเตรียมตัวสำหรับปี สองพันยี่สิบหก
อือหือ
ซึ่งปีนั้นเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงกฎครั้งใหญ่เลยทีเดียว
ใช่ครับ มันเป็นการเดิมพันที่เอ่อค่อนข้างสูงมากนะครับ เพราะว่าในขณะที่ Red Bull กำลังง่วนง่วนๆอยู่กับการแก้ปัญหารถปัจจุบันเนี่ย
อืม
คู่แข่งสำคัญอย่าง McLaren หรือทีมอื่น ๆ ด้วยเขาก็หันทรัพยากรหันโฟกัสไปที่รถปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบหก กันมาระยะหนึ่งแล้วนะ
อ๋อ ไปก่อนแล้ว
ครับ การตัดสินใจของ Red Bull ครั้งนี้ก็เลยเหมือนเดินหมากสวนกระแสหน่อยๆ แล้วก็น่าคิดถึงผลระยะยาวจริง ๆ ครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมากลั่นเอาแก่นสำคัญ จากข้อมูลนี้ออกมานะคะว่า เออ อะไรคือเหตุผลลึกๆที่ Red Bull เลือกทางนี้ แล้วผลในสนามล่าสุดที่สิงคโปร์มันบอกอะไรเราบ้าง
ครับ
แล้วฝั่ง McLaren เขามองยังไง แล้วก็แน่นอนค่ะ มองไปข้างหน้าด้วย ช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ เอาล่ะค่ะ มาเริ่มแกะรอยกลยุทธ์ที่น่าสนใจของ Red Bull กันเลยดีกว่า เริ่มที่ผลงานสิงคโปร์ก่อนเลยเป็นไงคะ
ผลงานที่สิงคโปร์นี่เอ่อถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ ถึงแม้ Max Verstappen จะไม่ได้แชมป์นะ
ค่ะ
แต่เขาก็เป็นคนที่กดดัน George Russell ได้ใกล้เคียงที่สุดเลย แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ เขาเอาชนะรถ McLaren ทั้งสองคันได้ ในสนามที่แบบว่าต้องการแรงกดสูงหรือ High Downforce
โห
ซึ่งถ้าเราย้อนไปดูฟอร์มก่อนหน้านี้ สนามแบบนี้เนี่ยเคยเป็นจุดอ่อนของ Red Bull มาตลอดเลย นี่เป็นครั้งแรกของปีนี้เลยครับที่เขาทำได้
การชนะ McLaren ในสนาม High Downforce นี่มันมันส่งสัญญาณอะไรเป็นพิเศษไหมคะ เพราะก่อนหน้านี้เหมือนเป็นเอ่ออาณาจักรของ McLaren เลยนะ สนามแบบนี้
มันส่งสัญญาณดังมากครับว่า Red Bull เขาไม่ได้หยุดนิ่งนะ เขาทำงานกันหนักมากเพื่อแก้จุดอ่อนสำคัญ
อืม
การที่ Verstappen สู้ในกลุ่มหน้าได้ จบที่ สอง ในสนามยากๆ อย่างสิงคโปร์เนี่ย มันแสดงถึงพัฒนาการที่ชัดเจนโดยเฉพาะพวกอัปเกรดที่เอามาใช้
ค่ะ
เช่น
ก็บริเวณพื้นรถหรือฟลอร์แล้วก็ปีกหน้าหรือ front wing ชุดใหม่เนี่ยมันทำงานได้ผลชัดเจนเลยค่ะ
ค่ะ เทียบกับช่วงก่อนเบรกฤดูร้อนที่ดูเหมือน Red Bull จะเอ่อหลงทิศหลงทางไปนิดหน่อย ฟอร์มที่สิงคโปร์นี่คือกลับมาได้น่าประทับใจจริงๆ
ครับผม
แม้ว่าภาพรวมลุ้นแชมป์โลกปีนี้อาจจะ อืม ไกลไปหน่อยสำหรับ Verstappen แต่การกลับมาสู้เพื่อชัยชนะในสนามได้บ่อยขึ้น มันก็มีความหมายมากนะ ทั้งกับนักขับเองแล้วก็ทีมด้วย ถูกต้องครับ แล้วก็อีกจุดที่น่าสังเกตคือพัฒนาการในรอบคัดเลือกหรือ qualifying
อ๋อ ค่ะ
จากเดิมที่ Verstappen อาจจะต้องพึ่งการ set up รถให้แบบว่า lower drag หน่อยเพื่อไปชดเชยในวันแข่ง
อืม
โดยเฉพาะในสนามที่แซงง่ายกว่า แต่ที่สิงคโปร์เนี่ย ซึ่งตำแหน่งสตาร์ทสำคัญมาก
ใช่ค่ะ แซงยาก
การที่เขา qualify ได้ดีขึ้นมาก มันทำให้เขามีโอกาสสู้ในวันแข่งจริงได้เลย ไม่ต้องมาไล่จากกลางๆกลุ่มเหมือนช่วงต้นๆฤดูกาล
อืม
อันนี้แสดงว่ารถมีสมรรถนะพื้นฐานในสนามประเภทนี้ดีขึ้นจริง
ชัดเจนขนาดที่ว่าแอนเดรียสเตลล่าบอส McLaren ถึงกับต้องออกมายอมรับเลยเหรอคะว่า Red Bull แก้ปัญหาจุดอ่อนได้แล้วล่ะคะ
ๆ ใช่ครับ การยอมรับจากปากคู่แข่งโดยตรงอย่างสเตลล่าเนี่ย ถือเป็นเครื่องยืนยันที่ดีเลย
ค่ะ
เขามองว่านี่คือหลักฐานชัดเจนว่า Red Bull สามารถพัฒนาจุดที่เขาเคยมีปัญหาได้สำเร็จ ซึ่งก็สะท้อนศักยภาพของทีมระดับท็อปอย่าง Red Bull นะครับ
แต่ทีนี้เอ่อฟอร์มที่ดีขึ้นในระยะสั้น มันก็อาจจะมีต้นทุนแฝงอยู่เสมอใช่ไหมคะ ข้อมูลจาก The Race เขาชี้ว่า Laurent Mekies หัวหน้าทีม Red Bull เนี่ยยอมรับตรงๆเลย
ครับ
ว่าการที่ทีมต้องทุ่มทรัพยากรหนักมากต่อเนื่องยาวนานขนาดนี้เพื่อพัฒนารถปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มันส่งผลกระทบกับการเตรียมตัวสำหรับกฎใหม่ปี สองพันยี่สิบหก อย่างเลี่ยงไม่ได้ ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ
นี่คือจุดที่ทำให้หลายคนแบบว่าประหลาดใจแล้วก็ตั้งคำถามครับ เพราะปกติแล้วเนี่ย พอจะมีการเปลี่ยนกฎใหญ่ๆ
ค่ะ
ทีมส่วนใหญ่ก็จะเริ่มแบ่งทรัพยากรไปให้ความสำคัญกับรถสำหรับกฎใหม่ล่วงหน้านานๆเลย
อือฮึ
McLaren เองก็ชัดเจนว่าเขาโฟกัสกับปี สองพันยี่สิบหก มาสักพักใหญ่แล้ว แต่ Red Bull กลับเลือกแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของรถปัจจุบันให้จบไปก่อน
แล้วเหตุผลเบื้องหลังที่แม็กกี้ให้ไว้คืออะไรคะทำไมเขาถึงมองว่าแก้ปัญหารถปี สองพันยี่สิบห้า มันสำคัญกว่าเริ่มเตรียมตัวสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ที่ดูจะเป็นอนาคตที่สำคัญกว่ามาก ๆ เลย
เหตุผลของแมคคีสก็น่าสนใจมากครับเขาอธิบายว่ามันสำคัญมาก ๆ ที่ทีมจะต้องทำความเข้าใจเอ่อรากของปัญหาในรถปัจจุบันให้ได้ก่อน
อืม
แล้วก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าพวกเขาสามารถแก้ปัญหานั้นได้จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในสนาม low downforce ที่เคยเจอปีที่แล้ว
ค่ะ
หรือจุดอ่อนที่แก้ไม่ตกมานานอย่างเรื่องประสิทธิภาพการขับบนขอบทางหรือ curve riding นะครับ
อ๋อ curve riding ที่หมายถึงว่ารถวิ่งทับขอบสนามแล้วยังมั่นคงไม่เสียอาการใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ความสามารถในการควบคุมรถบน curve เนี่ยสำคัญมากในสนามสมัยใหม่
หมายความว่าถึงแม้รถปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นคนละคันกฎก็ต่างกันเยอะแยะ แต่ว่าเครื่องมือกับกระบวนการที่ทีมใช้ในการวิเคราะห์ปัญหาออกแบบพัฒนา มันยังเป็นชุดเดิม
ถูกต้องเป๊ะเลยครับเมคีสเน้นย้ำว่าเครื่องมือและระเบียบวิธีหรือ tools and methodology ที่ทีมใช้เนี่ย ทั้ง ซี เอฟ ดี อุโมงค์ลม การจำลองสถานการณ์ต่างๆ
ค่ะ
มันยังเป็นเครื่องหารเดิมอยู่ ดังนั้นการที่เขาใช้เครื่องมือและกระบวนการเหล่านี้ แก้ปัญหาซับซ้อนของรถปัจจุบันได้สำเร็จเนี่ย มันจะเป็นการตรวจสอบ
อ๋อ
แล้วก็สร้างความมั่นใจว่าวิธีการทำงานของทีมเนี่ยมันถูกต้องมันมีประสิทธิภาพจริง
เหมือนเป็นการทดสอบระบบการทำงานภายในของตัวเองก่อน ที่จะเอาไปลุยโปรเจกต์ใหญ่ปี สองพันยี่สิบหก
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ
เพื่อให้แน่ใจว่าพอถึงหน้าหนาวที่จะต้องทุ่มสุดตัวกับรถปี สองพันยี่สิบหก แล้วเนี่ย ทีมจะมั่นใจเต็มร้อยกับแนวทาง กับเครื่องมือที่ตัวเองมี
ใช่ครับ มันคือการลงทุนเพื่อสร้างความมั่นใจในรากฐาน ก่อนจะไปสร้างตึกสูงสำหรับปี สองพันยี่สิบหก
อืม
ซึ่งแน่นอนการทำแบบนี้มันก็หมายความว่างานบางส่วนที่ควรจะเริ่มทำสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ก็ต้องถูกเลื่อนไป หรือได้ทับทรัพยากรน้อยลงในช่วงนี้
ค่ะ
แต่ Red Bull เขาประเมินแล้วว่าการได้ความมั่นใจในกระบวนการพัฒนานี้กลับมาเนี่ยมันคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไป โดยเฉพาะเมื่อดูจากฟอร์มที่เคยตกลงไปก่อนหน้านี้ด้วยครับ
เป็นการตัดสินใจที่ต้องบอกว่ากล้ามากแล้วก็เสี่ยงสูงจริง ๆ นะคะ เพราะเวลาพัฒนาสำหรับกฎใหม่นี้มีค่ามาก ๆ เลย แต่ Red Bull เหมือนยอมแลกมันกับความมั่นใจในศักยภาพปัจจุบันของทีม
ครับ
ทีนี้หันมาดูฝั่งคู่แข่งอย่าง McLaren บ้าง นอกจากสเตลล่าที่ยอมรับการพัฒนาของ Red Bull แล้ว ดูเหมือนว่า Lando Norris นักขับมือหนึ่งของทีม จะไม่ค่อยเอ่อสบอารมณ์เท่าไหร่ที่มีคนพูดถึงการกลับมาของ Red Bull ในแง่บวกเยอะ
ใช่ครับ ดูเหมือนสุดสัปดาห์ที่สิงคโปร์ Norris จะมีท่าทีแบบว่าหงุดหงิดอยู่หลายครั้งเหมือนกัน
ๆ ค่ะ
ทั้งจากผลงานตัวเองแล้วก็การตอบคำถามสื่อ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องฟอร์มของ Red Bull กับ Verstappen ที่ดีขึ้นในสนาม High Downforce
อือหือ
ซึ่งเป็นสนามที่ McLaren หวังว่าจะทำได้ดีกว่านี้เยอะ
เขาไม่ประเด็นอะไรเป็นพิเศษคะทำไมถึงดูไม่ค่อยเห็นด้วยกับมุมมองที่ว่า Red Bull กลับมาแล้ว
คือ Norris เขาไม่เห็นด้วยกับแนวคิดที่ว่า Red Bull มีปัญหาหนักมากที่สิงคโปร์ปีที่แล้วนะครับ เขาชี้ว่าถึงจะดูแย่ แต่ Verstappen ก็ยังจบที่ ห้า ได้นะ
อ๋อ ขออภัยครับ ข้อมูลเดิมอาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยเรื่องอันดับ
อ๋อค่ะ แล้วการที่ตัวเขาเองปีนี้qualify ตามหลัง pole อยู่ ศูนย์จุดสี่ วินาทีเนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่ารถ McLaren ปีนี้แย่กว่า Red Bull ปีที่แล้วขนาดนั้น
แล้วประเด็นที่ Norris พยายามจะสื่อจริง ๆ คืออะไรคะ
ประเด็นหลักที่ Norris พยายามจะบอกซึ่งก็มีส่วนถูกนะครับ คือการพัฒนาของ Red Bull มันไม่ได้เพิ่งมาปุ๊บปั๊บที่สิงคโปร์
ค่ะ
พวกเขาทุ่มเทอัปเกรดรถมาเรื่อยๆอยู่แล้ว และมีหลายสนามก่อนหน้านี้แล้วที่ความเร็วของ Red Bull น่ะมันก็ใกล้เคียง หรือเร็วกว่า McLaren ด้วยซ้ำในบางครั้ง
อืม
เขาคงไม่อยากให้มองว่า Verstappen ขับรถที่ไม่ดีมาตลอด แล้วเพิ่งจะมาดีแบบพรวดพราดที่สิงคโปร์นะครับ
เข้าใจได้ค่ะ แต่ในมุมกลับกัน นั่นก็ยิ่งตอกย้ำนะคะว่าทำไมสิงคโปร์ถึงถูกมองว่าเป็นบททดสอบสำคัญ
ครับ
เพราะมันเป็นสนามที่เคยเผยจุดอ่อนของ Red Bull ชัดๆ ในปีก่อน การที่เขากลับมาทำผลงานดีในสนามนี้ได้ มันก็เหมือนการพิสูจน์ว่าการพัฒนาของเขามันได้ผลจริง แล้วก็ครอบคลุมจุดอ่อนเดิมได้แล้ว
ถูกต้องครับ แล้วปฏิกิริยาของ Norris เนี่ยก็อาจจะสะท้อนถึงความกดดันที่เพิ่มขึ้นด้วยนะ
ยังไงคะ
ก็การที่ Red Bull กลับมาแข็งแกร่งขึ้น Verstappen กลับมาเป็นคู่แข่งแย่งคะแนนโดยตรง มันก็ส่งผลกระทบต่อโอกาสลุ้นแชมป์ระหว่างตัวเขากับเพื่อนร่วมทีมอย่างออสการ์ เปียสตรีแน่นอน
อืม
การมีคู่แข่งเพิ่มมาอีกคน มันก็ทำให้การเก็บคะแนนไล่ตาม เปียสตรียากขึ้นไปอีกนะครับ
นอกเหนือจากประเด็นเรื่อง Red Bull แล้วดูเหมือน McLaren เองก็เจอปัญหาของตัวเองที่สิงคโปร์เหมือนกันใช่ไหมคะ Norris ถึงกับบอกว่าเราแค่ไม่เร็วพอ
ใช่ครับ ชัดเจนว่าสุดสัปดาห์นั้นไม่ใช่ของ McLaren จริง ๆ Norris บอกว่ารอบโพลของ Russell นั้น แบบว่าไกลเกินเอื้อม
โห
ซึ่งเป็นความรู้สึกที่คู่แข่งของ McLaren คงสัมผัสบ่อยๆ นะปีนี้ แต่คราวนี้เป็น McLaren เองที่รู้สึกแบบนั้น
แล้วทางทีมเขาวิเคราะห์ว่าปัญหาเกิดจากอะไรคะแอนเดรียสเตลล่ามีคำอธิบายไหม
สเตลล่าชี้ไปที่รูปแบบของสนามครับ เขาบอกว่ามันมีลักษณะคล้ายๆกับที่แคนาดา แล้วก็อาเซอร์ไบจาน
ค่ะ
คือเป็นสนามที่มีโค้งความเร็วต่ำถึงปานกลางแบบสั้นๆ เยอะ แล้วก็มีโซนเบรกที่พื้นผิวอาจจะไม่เรียบเป็นหลุมบ่อนิดๆ
อืม
ซึ่งดูเหมือนจะเป็นจุดอ่อนของรถ เอ็ม ซี แอล สามสิบแปด ปีนี้ ลักษณะแบบนี้ทำให้รถเสียเวลาตอนเบรก แล้วก็จังหวะเร่งออกจากโค้งหรือ traction ก็ไม่ดีเท่าคู่แข่งครับ
Norris เองก็เปรียบเทียบกับลาสเวกัสปีที่แล้วที่ Mercedes ทำได้ดีมาก ซึ่งมีปัจจัยเรื่องอุณหภูมิเย็นเข้ามาเกี่ยวด้วย
ครับ
แต่เขาก็ชี้ไปที่ปัญหาคล้ายๆกัน คืออาการหน้าดื้อโค้งหรือ Understeer ที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนฝันร้ายเลย ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะ อาการ Understeer นี่มันส่งผลเสียยังไง
อาการ Understeer หรือหน้าดื้อก็คือความรู้สึกที่นักขับเลี้ยวพวงมาลัยไปแล้ว แต่หน้ารถมันไม่ยอมเลี้ยวเข้าโค้งตามองศาที่ต้องการนะครับ มันจะแบบว่าแถ่ออกไปด้านนอกโค้ง
อ๋อ
ทำให้ต้องลดความเร็วลง หรือต้องใช้วงเลี้ยวที่กว้างกว่าเดิม ซึ่งมันเสียเวลามาก โดยเฉพาะในโค้งต่อเนื่องหรือโค้งที่ต้องการความแม่นยำสูง
ค่ะ
Norris ซึ่งมีสไตล์การขับที่ชอบให้หน้ารถไวๆ คมๆ เนี่ย จะไม่ชอบอาการนี้มากๆ เลยครับ
แล้ว Norris คิดว่าอะไรคือสาเหตุของอาการ Understeer ที่สิงคโปร์ล่ะคะ
เขาคิดว่ามันเกิดจากรถไม่สามารถสร้างแรงยึดเกาะที่ล้อหน้าได้พอ เพื่อให้สมดุลกับแรงยึดเกาะด้านหลังที่สูงอยู่แล้ว
อืม
โดยเฉพาะบนพื้นผิว track ที่ปูยางมะตอยใหม่ ซึ่งมันจะเกาะมากๆ นอกจากนี้เขายังมองไปที่ดีไซน์ช่วงล่างหน้าของรถปี สองพันยี่สิบห้า
ค่ะ
ซึ่งมันต่างจากปีก่อน แล้วก็เคยสร้างปัญหาให้เขาปรับตัวช่วงต้นๆฤดูกาล อาจจะมีส่วนทำให้ปัญหานี้ชัดขึ้น เพราะมันให้ความรู้สึกที่ล้อหน้ามันแบบว่า ทู่ลงนิดหน่อย ไม่คมเท่าที่เขาต้องการ
ทู่ลง
ครับ สเตลล่ายังเสริมอีกปัจจัยหนึ่งที่น่าสนใจ คือโครงสร้างของยาง Pirelli สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า โดยเฉพาะยางหน้าอาจจะมีส่วนทำให้ความรู้สึกหน้าทู่ที่ Norris พูดถึงเนี่ย มันชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อเจอสภาพสนามแบบสิงคโปร์ครับ
โอ้โห ฟังดูเหมือนมีหลายปัจจัยซ้อนๆกันเลยนะคะ ทั้งลักษณะสนาม พื้นผิวใหม่ ดีไซน์ช่วงล่างรถปีนี้ แล้วอาจจะยางปี สองพันยี่สิบห้า อีก เหมือนเป็น perfect storm เลยที่ทำให้ McLaren กลายเป็นสนามที่ไม่เข้าทาง McLaren อย่างแรงในปีนี้
ครับ
ต่างจากปีก่อนที่ Norris คว้า pole ทำผลงานดีมาก
เป็นไปได้สูงครับว่าปัจจัยเหล่านี้มันผสมกันจนทำให้ McLaren ไม่สามารถรีดประสิทธิภาพสูงสุดออกมาได้ โดยเฉพาะในรอบ qualify ซึ่งมันส่งผลเยอะมากในสนามที่แซงยากแบบนี้
เอาล่ะค่ะ มาถึงภาพรวมช่วงท้ายฤดูกาลกันบ้าง แม้ Red Bull จะทำผลงานดีขึ้น ชนะ McLaren มา สาม สนามติด แต่มันจะยั่งยืนแค่ไหนคะ และ McLaren จะกลับมาได้ไหม
เอ่อ ยังมีความไม่แน่นอนสูงครับ อย่างที่เราคุยกันไป McLaren มีเหตุผลที่ค่อนข้างชัดเจนว่าทำไมผลงานที่สิงคโปร์ถึง drop ลง
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่อง qualify กับความรู้สึกของนักขับกับรถ ถ้าดูที่ความเร็วเฉลี่ยในวันแข่งจริง หรือ Race Pace โดยรวมแล้วเนี่ย McLaren ก็ยังดูเป็นรถที่เร็วที่สุดอยู่นะ
อ๋อ ยังเร็วอยู่
ครับ ดังนั้นมันไม่ใช่ว่าฟอร์มเขาหายไปเลย
ดีคะ
คำอธิบายที่เอ่อดูสมเหตุสมผลที่สุดตอนนี้ก็คือ แนวโน้มการพัฒนาตลอดฤดูกาลมันทำให้ช่องว่างระหว่างทีมหัวแถว โดยเฉพาะ Red Bull กับ McLaren มันแคบลงเรื่อยๆ
อืม
พอช่องว่างมันแคบลงเนี่ย ช่วงเวลาหรือสนามที่ McLaren มีจุดอ่อนเล็กๆ น้อยๆ มันก็จะถูกเปิดเผยออกมาง่ายขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เปิดโอกาสให้ทีมอื่น อย่าง Red Bull หรือแม้แต่ Mercedes Ferrari สอดแทรกขึ้นมาได้ แต่นั้นก็ไม่ได้หมายความว่า Red Bull จะชนะ McLaren ได้ตลอดในช่วงที่เหลือนะครับ
สำหรับ Max Verstappen ล่ะคะ การกลับมาสู้แถวหน้าได้อีกครั้ง มันเปลี่ยนมุมมองการลุ้นแชมป์ของเขาไหม
Verstappen อาจจะเริ่มได้กลิ่นคาวเลือด หรือมองเห็นโอกาสมากขึ้นนะครับ
<laughs> หัวเราะเบา
แต่ในทางปฏิบัติ การจะไล่ตามออสการ์พิอัสตรีที่นำอยู่ถึง หกสิบสาม แต้ม ในช่วง หก สนามที่เหลือเนี่ย มันยังคงเป็นงานที่ยากมากๆ มาก
ๆ ค่ะ คะแนนเยอะอยู่
ๆ ครับ ช่องว่างยังห่างไปหน่อย แต่สิ่งสำคัญคือตอนนี้เขามีรถที่สู้เพื่อชัยชนะในสนามได้บ่อยขึ้น กดดัน McLaren ได้มากขึ้น ซึ่งอาจจะส่งผลต่อเกมแย่งแชมป์ระหว่าง Norris กับพิอัสตรีด้วย
แล้วสนามที่เหลืออยู่ล่ะคะ แนวโน้มน่าจะเป็นยังไง ทีมไหนน่าจะได้เปรียบเสียเปรียบที่ไหนบ้างคะ
ช่วง หก สนามที่เหลือเนี่ย จะเป็นตัวชี้วัดสำคัญเลยครับ ข้อมูลจาก The Race บอกว่า Red Bull เขาคาดว่าสนามออสตินที่จะถึงนี้ ซึ่งมีโค้งความเร็วปานกลางต่อเนื่องเยอะ น่าจะเข้าทางจุดแข็งของ McLaren มากกว่า
อ๋อ ค่ะ
ในทางกลับกัน McLaren ก็เชื่อว่าสนามที่มีโค้งสั้นๆ เบรกหนักๆ อาจจะเป็นโอกาสของ Red Bull
อืม
ส่วนสนามอย่างเม็กซิโกที่สูง สูง อากาศบาง หรือลาสเวกัสที่ทางตรงยาว อากาศเย็นตอนกลางคืน อันนี้คาดเดายากกว่าครับ อาจจะมีปัจจัยอื่นเข้ามาเยอะ
ค่ะ
แต่ถ้ามองไปที่บราซิล กาตาร์ แล้วก็อาบูดาบี สามสนามสุดท้าย หลายฝ่ายก็คาดว่าน่าจะเป็นสนามที่ McLaren กลับมาแข็งแกร่ง เป็นตัวเต็งอีกครั้ง
ดังนั้นความท้าทายจริง ๆ ของ Red Bull ในช่วงท้ายฤดูกาลนี้ ก็คือต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเขาสามารถสู้กับ McLaren ได้สูสี หรือแม้กระทั่งชนะได้ แม้ในสนามที่คาดว่าจะเข้าทาง McLaren
ครับผม
เพื่อยืนยันว่าการตัดสินใจทุ่มให้รถปี สองพันยี่สิบห้า แล้วยอมเสียเวลาพัฒนาปี สองพันยี่สิบหก ไปบ้างเนี่ย มันเป็นการเดิมพันที่ถูกต้อง อย่างน้อยก็ในระยะสั้นนี้
ถูกต้องครับ มันคือการวัดผลของการเดิมพันครั้งสำคัญนี้ ในสนามจริงก่อนจะต้องไปเจอความท้าทายใหญ่จริง ๆ ในปี สองพันยี่สิบหก
นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะคะ ของการตัดสินใจที่ซับซ้อน แล้วก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงของ Red Bull การเดิมพันครั้งใหญ่ กับการแก้ปัญหาระยะสั้น เพื่อสร้างความมั่นใจในกระบวนการพัฒนาภายในทีม แม้ต้องแลกมาด้วยทรัพยากร เวลาอันมีค่าสำหรับการเตรียมรับมือกฎใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึง
ครับ สิ่งที่เราต้องจับตาดูกันใกล้ชิดต่อไปก็คือ ในช่วงโค้งสุดท้ายฤดูกาลนี้แหละ Red Bull จะรักษาโมเมนตัมสร้างแรงกดดันให้ McLaren ได้ต่อเนื่องไหม
ค่ะ
และที่สำคัญกว่านั้น คือพอม่านฤดูกาล สองพันยี่สิบหก เปิดฉากขึ้น เราจะได้เห็นกันว่า การเดิมพันด้วยการตรวจสอบกระบวนการในปัจจุบันของ Red Bull เนี่ย มันส่งผลต่อขีดความสามารถในการแข่งขันของเขามากน้อยแค่ไหน เมื่อเทียบกับทีมอื่นที่เขาเลือกทุ่มเททุกอย่าง ให้กับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้มาตั้งแต่เนิ่นๆแล้ว
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดแล้วก็ชวนติดตามอย่างยิ่งเลยค่ะว่า การลงทุนเพื่อความมั่นใจในปัจจุบัน มันคุ้มค่ากับเวลาแห่งอนาคตที่เสียไปหรือเปล่า ผลจะเป็นยังไง ก็คงมีแต่สนามแข่งกับเวลาเท่านั้นนะคะ ที่จะให้คำตอบได้สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ